Cypher berry.
One enemy remaining. Long.
อ่ะ
One enemy remaining.
อยู่เมนอยู่เมน
Last player standing.
Don't insult me.
โอ้โห
Spike down. Attacker spawn.
เฮียตูนไอ้เฮียนี่โคตรหิวไอ้เฮียดูที่มันทำตัวดิ
อ้าวมาเหรอ
เฮียตูนทำไมมันทำตัวอย่างนี้วะไอ้เฮีย
กูกลัวไม่ได้ใช้บาร์แพ็กไง
ไอ้เฮียมันกระโดดข้ามหน้าข้ามตากูเลยไอ้เฮีย
ตอนตอนตอนแรกตอนแรกกูจะใช้อันตีอ่ะ
ไอ้แรกกูไก่
กูแบ่งเพื่อนกูอยู่นะเว้ยเฮียตูน
กูไก่กูไก่เฮีย กูไก่เฮียวันเอาเอากันไปไอ้เฮียวันเอาไปสองตัวไปหนึ่งไอ้เฮียตูนไปกระโดดมาไอ้แม่ก็สู้ไปเลยเฮีย
โอ้โหเองเลยนะโคตร
ตอนนี้กูไม่รู้ละ เฮ้ย เห็นอยู่เห็นอยู่นะ
ลงดาว
Last player standing.
Three souls.
Window, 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 window. Garage. Garage.
One enemy remaining.
เนี่ยจะตายย่อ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  นี่มันแอบอยู่มุมนี้มันชอบแอบอยู่มุมนี้นั่นแหละมุมที่เฮียวันเนี่ย
Last player standing.
เฮียตูนร้อยหนึ่งตูน
ไอ้ตัวตัวตัวเป็นนี่กูพูดแค่นั้นแหละเฮียถ้ามึงไม่มีลูกตุนจัด
Thirty seconds left.
ตรงนี้ถ้าสมมติเราชนะแล้วเหลือไม่เหลือตัวสุดท้ายอ่ะ
สวยตูน
ตูนไปดิตูนไปแล้ว
อย่าเพิ่ง เชื่อกูเชื่อกู มันมันมาเดินมาแน่มาเดินเช็คมาสวยไปเลย เจอไม่เห็นกูพระพระไอ้ตัวไอ้ตัวแอบหลังกล้องไอ้ตัวแอบหลังกล้อง
Ten seconds left.
จี
ไม่ได้เพื่อน รู้หมดอ่ะโอ้ยไม่ได้ ผม
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยเพื่อนว่าโหด
อีกูตื่นเลย
ไม่ไม่มึงควรจะตื่นตั้งนานแล้วไอ้หำ
โทษโทษโทษตอนนี้กูเล่นแย่เลย
โอ้ยมี mid top mid เราจะเข้าทีมาแล้ว
ช่วยด้วย ไม่มึงก็กูต้องเดินไปขอร้อง
โอ้ย
Spike planted.
ต้องไปดีอะอุ้ยเจ็บ Reyna low นะ
ไม่น่าอยู่ข้างนอก
Reyna outside low เชี่ยตูดเล่นกูยังไม่ดูดไม่ดูด
Last player standing. One enemy remaining.
Reload
มาเชลมาเชล
What's mine?
อ๋อ
เฮ้ยใกล้เคลียร์ใกล้เคลียร์น้อง
มันยิงกู
ไหวระวังเอ๊ะอยากให้มันนะ
ไม่ไม่ค่ะ
มันโลมันโล
ไอตัวเออเหี้ย
มันบอก
ไอตูนคัดหรือว่าคัดหรือเกคัด
มาทำไมอ้วนอ่ะ
เก
เย้คอมอ่ะ
thirty seconds left.
โอ้ยป้า
Enemy remaining.
บ้าว่ะ
เออเงียบเงียบเงียบเพื่อจะคัดเพื่อจะคัด
Ten seconds left.
ไอตูนข้างหลัง
เฟกนิวชิบหายเลย
อ่า
ได้ได้
ฉะนั้นคือโจ้
อุ้ย
โอ้ What the fuck is lucky
ทำไมพี่เล่นกับเขาสองคนไม่เห็นแบบนี้เลยอะ
เฮ้ยพิมพ์
อารมณ์
เอ้าข้างในยังมีอีกเหรอ
อารมณ์อารมณ์
One enemy remaining.
ยังยังยัง
โอ้โหมันเอฟ
ไอ้
เห็นผมนะ
My bot.
ให้ดูเราไป
สวย
Spike down A.
มันมาเข้ามาอย่างเฮ้ย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอีกคนอีกคนระวังเว้นระวังเว้นเว้นน่าจะมี
นี่นี่แลมแลม
ติดที่อะไรเนี่ยโอ้ยอยู่เฮเว่นไปแล้ว What the fuck
One enemy remaining.
อุ้ยสวยฮะเอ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 
Spike down A.
ขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายพูดผิดพูดผิด
What what what
ซ้ายซ้ายซ้ายยิงไอ้ตูน
ตูนตูนตูน
Spike down A.
พูดปั๊บเขา
thirty seconds left.
อุ้ยเข้าหัวเหรอ
ครับ
โอ้ยโหดสอนสอนสอนเพื่อนยังคุมสไปอยู่ อ้วนอยู่เมนเมนเมน
One enemy remaining.
อุ้ย ไม่ใช่แล้วฝั่งนู้นกากเกิน
ฮะ
อุ้ย
ใช่ดิไม่ไม่ใช่อ่ะ
ยังไม่เก็บยังไม่เก็บเออเออเออโอเค
Fire in the hole!
ไปแล้วไปหามันแล้วสวยไงอะ
Spike down A.
Cigarette. That's okay. Smoking, smoking garage.
เราจะลงอ่ะ โดนไม่ใช่ตลาดตูนเลยตีไป จะโลพี่เดียวอ่ะเดียวก่อนนะเดียวเจ็ดนัดเดียว เจ็ดนัดเดียว
Spike planted.
ไม่ตัวนู้น
นัดเดียว
ตัวหน้านะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ ดีๆโดน
One enemy remaining.
Chamber C, ceiling.
Last player
เฮ้ยตัวแปดสิบเอาเลย เออ
Fight bro, you use ult. ฮัลโหลพ่อฮัลโหลแม่ เอาไอ้เหี้ยอ้ำโอ้ยเหี้ยเฮ้ยสวยตัว
One enemy remaining.
ขอ
เฮ้ย
ไหน
Two pushing. One more jet.
เอาเอาชิเฮ้ยสวยตูนสวยจัด
One enemy remaining.
Nice, one moment. Nice blind.
เรียบร้อย มาเมนได้แล้วเพื่อน
Last player
Oh.
standing.
สวยเพื่อน
อื้อหือ
มาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว
ไม่ต้องยิงมันตายอ่ะให้มันลุกอะ ตูน เออแค่แหละไอ้เหี้ย
อ้าวเหี้ยอะไรอะ
One enemy remaining.
ฟอร์มดีเริ่มตรงกล่อง
โอ้มันไปช่วย
One enemy remaining.
อุ้ยเธอทำได้ไงอ่ะ power นะอ้วนไม่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ลวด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 
ลวดลวดคืออะไรอ่ะ อยู่ฮอลอุ้ยเธอทำได้ไงอ่ะ
มันโรคจิตนะมีดมีดมีด
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่เห็น
ของมาอยู่เนี่ย อ้าวยังมีมุมอีก
Spike down mid.
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
สวยอยู่ที่ก็กับนี่นี่นี่เขา
One enemy remaining.
แถวนั้นอ่ะอันนี้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เขาเรียกว่าเรียกว่าใจต้องนิ่งเอาสีดำกดสีดำอยากลองเล่น
เฮ้ยอยากเล่นอ่ะเฮ้ย
Match point.
ตูนตูนมานี่ตูนตูนไปไอ้ที่พี่เจ
Uh, six showers, six showers, six showers.
โอ้ไปใส่
Spike down B.
Two back side, two back side. One one more back side. Kill joy back side. Nice. See you sure, bro. Let's go.
Ace, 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 Reyna, go, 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 ace, ace, ace.
Go, go. Oh, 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 can you blind? Can, can you blind Reyna? ไอ้ตูนโผล่เลยซ้ายซ้าย
One enemy remaining.
ดูกัน
You should run.
Cutting their vision.
ไม่หนีดีกว่า
Spike planted.
อุ้ย
One enemy
มองไม่เห็นพี่แพนเลยพี่แพน
ตูนใน ในซ้ายตูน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 
มีหมา ไปไหนแล้ววะ
Last player standing.
อ้อมอ้อมหลังกูหลังกูว่าละ
มันเดินเถอะ
อ้อมคืนแล้ว
เดินจูกอะ
เออนี่เป็นกูฉลาดกว่าเจ๋วจัด
One enemy remaining. thirty seconds left. Spike planted.
Super low. One tap.
เพราะว่าอาจจะเล่นหรอเจ็บเจ็บ
Enemy spotted.
แล้วแล้วมันเอ้ย
มัน กระดาษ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 
Enemy remaining.
กูได้
Last player standing.
เอ้าทีทีแล้ว
โหผมที่เหี้ย
ทำไมกูได้เสียงกระดาษวะ
Last player standing.
อะไรของมันนั่นอะ
One enemy remaining.
ลองวะ
เราชัวร์
ไอตัวตัวที่ยิงไอ้ที่นั่นคือใครวะ
มันชอบเล่นซ้ายซ้ายอะมุมซ้ายของลองเอาไว้สักโอ้โห
โอ้โหเอาให้ประสาทอะ
อาจารย์เดี๋ยวกูใส่
เขาโดด
โอเคโอเค
โดด
หาย
เอ้ย
นี่
ไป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 โอ้โหเดี๋ยวเจ๊เจ๊เจ๊โทษ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เออเข้าไปกับพวกนั้นข้างในดีกว่า
You should run.
เฮ้ยสกายสกายเป็น
Spike carrier down.
อะไรอ่ะ
มีของ
ที่ที่ที่ไหน
Spike down A.
เออ
One enemy remaining.
แต่ว่าอุ้ยเอ็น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 
เว้นเว้นหนักมากอ่ะ
เบสหน่อยเบสหน่อยเบสหน่อย
ตัวมาเข้าตัวเข้าไปมา
โอ้ยยิงอ่ะ
ข้างบนข้างบน
ทาวเวอร์
โอ้แฟนกูมาด้วย
กูเห็นอยู่แล้ว
กูว่ากูว่าเคลียร์เนี่ยแค่มึงเห็นอยู่แล้วมึงจะกูว่าหลังกล่องเชีย
Launching smoke. Stim beacon
กูเห็นปืนเลยกูไม่ชัวร์ใช่ป่ะ
เชียเห็นปืนเพื่อน
สวย
เชีย
กูก็ไม่ชัวร์ก็ได้
One enemy remaining.
สวย
สวย
มุมดีที่แค่ตุน
ไปไหนวะ
Last player standing. Spike down B.
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่โดนมันไม่โดนตัวว่ะต้องยิง
ได้ยิงพื้นไอ้เหี้ย
ยิงตัวแม่งลอยผ่าน
Switching sides. Match
รอเสมอมันสโมกกูอะรักไอ้เหี้ยทิ้งไม่ได้หรอก
มึงต้องแฟดไปเลยเวลาง่ายนะ
ยิงโคตรปัญญาอ่อนอ่ะคุณโคตรเฉยแล้วตุน
คือไม่ได้กล้าออกดอก
น่าจะปามา
Spike planted. One enemy remaining.
ทีทีที นี่เอาจับตุน
ตัวเราปะ
ไปมาก
Thanks.
เออ
ไปรอไปรอ
ตัวแม่งแม่ง
A.
กูนึกว่าตัวเจอติขึ้นไปข้างบนเนี่ยแม่งก็ติดลงพื้นเลย
กูรอกูรอกูรอ
ไม่ไม่มึงมันไอ้เหี้ยมึงก็
ไม่โยนเลย
เดี๋ยว ลองลงมา
One enemy remaining.
เฮ้ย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 
หาเอ็ด
อ้าว
อย่างน่า
ไหวเพื่อน
Spike down B. Last player standing.
ยังไม่ได้ยิน
ไม่ One down.
อันนั้นอันอ๋อเออยังไม่ได้ยิงไอ้เหี้ย
Three out of five. Found you. They found my wire.
One enemy remaining.
อ้ายทักใส่หน้า
นั่นแหละตายใกล้เลยเพื่อน
เก่าจัดก็เดินวัดเลยเฮีย
มีชลีฟหน้ามึงแต่ไม่เป็นไรเอานี้แหละเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
To dust.
โอ้โห
Experiment complete.
Spike down B. One enemy remaining.
อะไรเนาะ
เออ
Spike planted.
มันรอไปไหนวะ เอ้า
เขาวาร์ปเขาวาร์ป
โอ้ยร้อยยี่แล้ว
One enemy remaining.
โอ้นายโอมัน
โอ้ยยิงไปตั้งร้อยยี่กับเจ็ดสิบ
Bomb buddy out.
ตูนบิม
ตูนลาก่อน
ต้องกูติดไฟนะ
มันมันมันถอยมาโอเคตายแล้ว
มันเดินเข้าระวังแรมนะ
ใช่ใช่
โอ้เจ็บ
เสืออยู่ไหนพี่
ไป
แล้วแล้วมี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 
บอกไหม
เออวอลเลยวอลเลย
กูกูกูหมากูหมาแรมให้ด้วย
น้ำแข็ง
โดนกัดโดนกัดตูน
ตายเลย
ตาย
One enemy remaining.
เกิดแล้วมั้ง
เก็บสีเลยเหรออย่าร้ายใครมาน่ะ
ลาดหมดทุกคนลาดในกระทั่งลาดเพื่อน
Spike planted.
อะไร
มีมีมีสัตว์
ตัวนี้โลอยู่น่าจะโลน่าจะโลนี่ตัวเน็ตไป
Molly.
One enemy remaining.
เอ๊ะแล้วนี่
มาแก้หน่อยมาแก้หน่อยมาแก้หน่อย
เจ๊ตัวหน่อย
Get it เอาไปไปโอ้ nice one Cypher holy shit โอ้ shit shit I got half
ติดไว้หน่อย
เอฟาเซ
กำลังไป
One enemy remaining. Spike down A.
เลยอุ้ยอะไรวะเนี่ยเกิดที่อะไรขึ้น
อันนี้อะไรขึ้นวะ
เจอดับมา
หน้า
Blocking sight.
เปิดต้นโอเคนะ
มีอีกตัว
ดูเอเรื่อยๆนะ
อู้อู้
เข้าช็อตเข้าช็อต
One enemy remaining.
แต่ต้นระวัง
โอ้ยเฮียเอ้ย
ยังไม่ออก
บิมบิมเฮีย
Enemy spotted B. Headshot.
แฮมเบอร์แฮมเบอร์มาหามึงตัวแรก
Your fault.
สองตัวอยู่หน้ามึงเลย
One enemy remaining.
อีกตัวหนึ่งอยู่ซ้ายนะล่าสุดโอ้
Blocking sight.
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่ามึงจะเข้ากันกูเลยวาร์ปเข้าไป